สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายนะคะมื้อนี้กลับมาพบพ้อกันคือเก่าค่ะกับสองสาววานรคนไกลบ้านเนาะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนะคะ กับบ่เที่ยงนะพี่น้อง ประมาณบ่ายโมงนะคะ ของเยอรมันบ้านเฮาก็สิค่ำแน่นะคะ5 โมง6 โมงเนาะมากินข้าวเที่ยงนำกันมื้อนี้เอียงได้ผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราทะเลนะคะ พี่น้อง ทะเลรวมมิตรนะคะ ไข่ดาว2 ฟองผักเฮาก็สิมีแค่ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งแดงเฮาแล้วก็ น้ำจิ้มค่ะ พริกน้ำปลาเนาะ ก่อนสิกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรเด้อค่ะพี่น้องฮักกันหน่อยๆแต่ฮักกันไปโดนๆนะพี่น้อง ช่องสาววานรสามารถติดตามใน3ช่องทางค่ะ <coughs> ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok นะพี่น้องสามารถรับชมได้ พี่น้องสะดวกทั้งด้านใดก็รับชมด้านนั้นเลยค่ะพี่น้องภาพใหญ่ๆพี่น้องมาเลย รสชาติใช้ได้ค่ะ พริกเข้าไปเลยค่ะ นี่พี่น้องมากค่ะ วันนี้เอียงพาพี่น้องมากินอาหารจานด่วน มากินนำกันด้วยพี่น้อง เอียงก็ขอขอบคุณพี่น้องที่หลังบ้านมาถามเนาะ อาการเป็นจั่งใด ดีขึ้นค่ะ แต่ก็ยังบ่หายขาด มื้อนี้กินอาหารจานด่วนพี่น้องมากค่ะ กะเพราทะเล ไข่ดาว กะเพรากำลังงามพี่น้อง <coughs> พริกสดจากสวนเฮาค่ะ พี่น้องมันถามเขามาว่า เป็นหยังเอียงก็ปลูกผักหลาย ถนอมไว้กิน ช่วงหน้าหนาวแล้วพี่น้อง คนต่างแดนก็ต้องเฮ็ดจังซี่แหละค่ะพี่น้อง ถ้าหนาวหนาวแห้ง ผักมือ ตายค่ะ <coughs> อย่างให้ปลูกผักอีตูไว้ได้แล้วก็เอามาถนอมอาหาร วิธีการถนอมอาหารมีนะพี่น้อง คลิปที่ผ่านมาที่ยังเฮ็ดไว้ ผักอีตูเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิได้กินโดนๆ ปีนี้มันร้อนยาวค่ะพี่น้องมันก็เลยผักเลยงาม ผักงาม พริกถือว่าใช้ได้ค่ะเผ็ด ปีนี้ เอาพันธุ์มาจากไทยหมดละค่ะซื้อมาจากไทย กินแบบว่า <coughs> เผ็ดๆเนี่ยมันก็คือสิโล่งคออย่างคิดจังซี้ ผักบุ้งอ้วอัวค่ะ ฝนตกใส่เพิ่นแหน่นิดหน่อย กินอาหารจานด่วนค่ะอยากกินผัดกะเพราเนาะ อันนี้บ่แม่นปลาหมึกสดนะพี่น้องปลาหมึกแบบว่าสดจริงค่ะแต่ว่า ปลาหมึกแช่แข็ง <coughs> นำเข้าค่ะ ของนำเข้า ค่ะถ้าเขาสิกินข้าวแลงเนาะ กินกับข้าวเยอะ กะเพราพวกผักอีตู่จั่งซี้พวกพริกจั่งซี้เอียงมาถนอมอาหารไว้ค่ะคือเลยปลูกหลาย <coughs> อันไหนที่เราสามารถเฮ็ดกินเองได้เราก็เฮ็ดพี่น้องเอียงบ่ค่อยได้ซื้อค่ะ ผักไทยยังปลูกกินเองเบิด ซื้อเป็นอย่างๆ มาค่ะ คำใหญ่พี่น้องมันเด้อ <coughs> ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เข้ามาเบิ่งคลิปเอียงจนจบเนาะจังใดก็ขอ ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอียงก็สิได้มี กำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะคะ ออกมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ถ้าเอียงกินว่าสุภาพผิดพลาดประการใดเอียงก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องขอโทษผู้เพิ่นบ่กินอาหารทะเลพร้อมนะคะพี่น้องจังใดเอียงก็ขอขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าเอียงสิพาพี่น้องมากินหยังเนาะมารอลุ้นกันว่าสิพาพี่น้องมากินอีหยังแซ่บๆค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะ